โค้ชผู้บริหารไม่ใช่ผู้ที่ต้องมีความรู้เหนือผู้บริหารท่านนั้น แต่เราใช้กระบวนการที่เป็นมาตรฐานสากลนะคะ ในการสนทนาในการรับฟังผู้บริหารท่านนั้น รับฟังเรื่องราวต่างๆ ความคิดความรู้สึกค่านิยมความเชื่อ และช่วยดึงศักยภาพผ่านการตั้งคำถามดีๆ ค่ะ เพื่อให้ผู้บริหารท่านนั้นชัดเจนในตัวเอง เข้าใจในตัวเองมากขึ้น เข้าใจในเป้าหมาย หรือวิสัยทัศน์ที่กำลังจะเดินไปข้างหน้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และหาวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองและองค์กรของท่านมากที่สุด และการโค้ชผู้บริหารนะคะ เราก็จะใช้ทักษะตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของสหพันธ์การโค้ชนานาชาติ International Coaching Federation ซึ่งจะเป็นกระบวนการชวนคุยชวนคิด เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของผู้บริหารท่านนั้นออกมาค่ะ ดิฉันโค้ชบี ขนิษฐาหล่อลักษณ์โค้ชผู้บริหารได้รับการรับรองระดับสูงสุด Master Certified Coach จากสหพันธ์การโค้ชนานาชาติ หรือ International Coaching Federation ค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ